ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ช ปรีดานะครับ ผู้ดูแลระบบในทีมออนไลน์ to you นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ Leader นะครับ Basic ป้ายแดงทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาในกลุ่ม Line Basic ของเรานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหรือแนะแนวนะครับ วิธีการใช้เครื่องมือของทีมออนไลน์ to you ของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ กลุ่มนะฮะ Facebook เนี่ยเรามีอยู่ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มหนึ่งนะนั่นก็คือกลุ่มผู้สนใจนะครับที่เข้ามาฟังไลฟ์สด เข้ามาฟังโครงการ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงผ่านกลุ่มนี้มาแล้วก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับก่อนที่จะทำการสมัครเปิด dealer นะฮะต่อมาก็จะเป็นกลุ่ม2นะครับกลุ่ม Facebook กลุ่ม2กลุ่มที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะฮะซึ่งเป็นกลุ่ม training นะครับเป็นคอร์สออนไลน์นะครับสอนนะครับการทำการตลาดออนไลน์ จากประสบการณ์จริงของผมเลยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่ม LINE กลุ่ม Basic ที่ท่านเข้ามาณตอนนี้ กลุ่ม LINE กลุ่ม Basic นี้ก็เปรียบเสมือนเป็นห้องปฐมนิเทศนะครับที่จะชี้แนะแนวทางว่าท่านจะไปยังไงต่อในการเข้ามาเป็น dealer แล้วนะครับโอเคนะฮะก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วนะฮะไปที่โน้ตกลุ่มมุมขวามือดูข้อมูลนะครับเบื้องต้นนะครับศึกษานะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะก็เข้ากลุ่มเฟซกลุ่มที่2ครับเพื่อเรียนรู้นะครับนะตามรายละเอียดเนี่ยที่ส่งไปในห้องไลน์นี้นะครับขอให้ท่านตั้งใจอ่านให้จบนะครับช้าคือเร็วเร็วคือช้านะครับมันอาจจะช้าหน่อยนะครับจากการที่เรามาต้องมาเสียเวลาในเรียนรู้นะครับนะฮะแต่มันช้าคือเร็วนั่นก็คือมันเร็วที่จะประสบความสำเร็จนะครับเร็วคือช้านั่นก็คือบางครั้งเราไม่อยากจะเสียเวลาในการมานั่งเรียนอยู่เลยนะครับเราจะรีบทำละนะมันเร็วจริงนะครับนะฮะแต่มันจะช้าที่จะเราจะประสบความสำเร็จ เพราะเราก็จะไปเจอทางตันเจอปัญหาข้างหน้า เพราะองค์ความรู้ของเรายังไม่มีนะครับ ทุกอย่างนะครับทุกธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนหรืองานประจำก็ตามแต่นะครับ เราต้องมีองค์ความรู้มาก่อนนะครับ แม้กระทั่งงานประจำเนี่ยจบปริญญาตรีเนี่ยมากินเงินเดือนเขาเนี่ย 15,000 หรือ 20,000 เนี่ยเราก็ต้องเรียนมาหลายปีถูกไหมครับ ขนาดเรียนมาหลายปีแล้วนะฮะเมื่อมาเข้ากับองค์กรมาเข้าบริษัทแล้วของเขาแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนนะครับหน้าที่การงานของแต่ละองค์กรนั้นๆด้วยอีกเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าจบมาแล้วจะทำได้เลยเห็นไหมครับ เพราะตรงนี้ก็เหมือนกันครับหลายๆคนที่ตกม้าตายเป็นเรื่องนิดเดียวเท่านั้นเอง นั่นก็คือไม่ตั้งใจเรียนรู้ไงครับ เพราะอะไรฮะเพราะเราลงทุนน้อยเกินไปมันแค่ 1,000 บาท หลายๆคนจึงไม่ตั้งใจเรียนรู้ครับ แต่ถ้าลองลงทุนหรือเสียเงินไปสัก1 ล้านดูสิ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยโอ้ อดตาหลับอดตานอนต้องตั้งใจแน่นอนเลยถูกไหมครับเพราะจ่ายไปเยอะไงนะฮะตรงนี้ข้อเสียของมันก็คือจ่ายแค่ 1,000 ไงหลายๆคนจึงไม่ตั้งใจเรียนนะครับเลยไปต่อไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมตระหนักและเป็นห่วงทุกๆคนครับ โอเคนะครับขอให้ทุกท่านนะครับนะฮะ เข้าไปศึกษานะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่ากลุ่ม2นะครับ ในกลุ่ม training นะครับนะสอนการใช้เครื่องมือทำการตลาดออนไลน์โดยผมโค้ช ปรีดาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมระบุนะครับหน่วยเรียนรู้ไว้นะที่เมนูตรงนี้ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆคลิกไปตรงนี้เลย นะครับที่หน่วยเรียนรู้ นะครับมีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ย20 หน่วยครับนะแล้วต่อไปเนี่ยผมจะอัปเดตหน่วยเรียนรู้นะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับอะไรอัปเดตใหม่ๆเนี่ยผมก็จะมาลงในหน่วยเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นท่านเองก็อย่าพลาดนะครับนะฮะต้องเกาะนะครับเกาะระบบนะครับเกาะห้องเรียนตรงนี้ไว้นะครับเพราะท่านจะได้ความรู้ใหม่ๆจากระบบออนไลน์ to you ของเรานะครับโอเคนะฮะเรามาดูนะครับเริ่มตั้งแต่หน่วยเรียนรู้ที่1เลยนะครับผมแนะนำเนี่ยให้ท่านนะครับเรียนนะครับนะฮะช้าคือเร็วเร็วคือช้านะครับเรียนตั้งแต่ step ที่1ทบทวนทำความเข้าใจกับ โครงการเห็นไหมฮะท่านก็สามารถที่จะคลิกนะตรงนี้ดูโพสต์ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อคลิกแล้วนะครับมันก็จะเป็น ไฟล์วิดีโอนะครับที่ผมได้ เรียบเรียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคนะครับย้อนกลับไปอีกนะครับ หน่วยเรียนรู้ที่2ครับนั่นก็คือการลงทะเบียนซิมตรงนี้สำคัญมากนะครับเมื่อท่านได้รับซิมแล้วนะครับถ้าไม่ทำการลงทะเบียนซิมเนี่ย ท่านจะเปิดใช้ไม่ได้ เห็นไหมครับนะแล้วเราต้องเรียนรู้เองเพราะเราเนี่ยเป็น dealer เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราสวมหมวก2ใบนะครับนะเราต้อง ลงทะเบียนเองเป็นนะครับเพราะต่อไปเนี่ยเราต้องแนะนำให้กับลูกค้าเราด้วยนะครับหน่วยเรียนรู้ที่2นะครับเรียนว่าลองดูนะครับว่าการลงทะเบียนออนไลน์ลงทะเบียนซิมออนไลน์ลงทะเบียนอย่างไรนะครับโดยปกติแล้วเราใช้3ค่ายหลักๆเนี่ยเราจะไปลงทะเบียนที่ไหนครับเราก็จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ของเขาถูกไหมพนักงานก็จัดการลงทะเบียนให้นะครับแต่ตรงเนี้ยนะเราลงทะเบียนออนไลน์ในระบบของเราเห็นไหมครับนะเขา ระบบซิมปันสุขเนี่ยยกระบบเนี่ยมาไว้ที่หลังบ้านบนสมาร์ทโฟนของท่านเลยนะครับโอเคนะครับหน่วยเรียนรู้ที่3นั่นก็คือรายละเอียดของแพ็กเกจ Basic ทุกคนนะครับที่เปิด dealer มาเนี่ยนะครับจะมีตำแหน่ง Basic ครับนะฮะแล้วทางระบบเนี่ยจะ ใส่เครดิตนะฮะเงิน 1,000 มาให้ท่านด้วยนะฮะท่านก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจ Basic ในเงิน 1,000 เนี่ยได้นะฮะแล้วท่านก็เปิดดูว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผมไม่เจาะลึกรายละเอียดนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็ หน่วยเรียนรู้ที่ 4 จะเป็น รายละเอียดของแพ็กเกจเหมาจ่าย นะฮะเป็นแพ็กเกจเหมาจ่าย นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นแพ็กเกจการเติมเงินของเราเนี่ยมี2แบบนะครับคือเติมเงินแบบธรรมดากับแพ็กเกจแบบเหมาจ่าย นะครับเหมาจ่ายแล้วก็แพ็กเกจเหมาจ่ายเนี่ยเป็นแพ็กเกจประจำตำแหน่งแต่ละตำแหน่งด้วยนะครับโอเคท่านก็ลองเรียนรู้ดูนะครับในหน่วยเรียนรู้ที่4ครับ หน่วยเรียนรู้ที่5ครับ ตรงนี้ สำคัญมากๆนั่นก็คือการเริ่มต้น ที่ถูกต้อง จากวิธีคิดและวิธีการครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกนะครับนะนี่คือเส้นทางในการสร้าง และขยายธุรกิจเนี่ยผ่านระบบ ทีมออนไลน์ 2U ของเรานะครับท่านต้องเข้าใจว่านะครับเราจะไปยังไงนะครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับไม่ต้องไปซ้ายไปขวานะครับนะอย่าหา100วิธีที่มันไม่สำเร็จนะครับนะจงเลียนแบบและทำตามเพียง1วิธีที่มันพิสูจน์ผลลัพธ์มาแล้วนะครับผมใช้เวลา1เดือนนะครับสามารถที่จะสร้างนะครับเครือข่ายนะครับผู้ใช้บริการตรงนี้นะครับเป็นเกือบ 1,000 ซิมนะครับนะจากเส้นทางสร้างธุรกิจนี้นะฮะอย่าไปลองผิดลองถูกครับนะท่านดูเลยนะครับนะเมื่อทราบเส้นทางแล้วเนี่ย หน่วยเรียนรู้ที่6นั่นก็คือ3ขั้นตอนครับ ที่เราจะเริ่มขยายธุรกิจเนี่ยเริ่มยังไง3ขั้นตอนท่านดูนะครับดูแล้วก็ทบทวน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตนเป็นที่พึ่งของตนนะครับห้องนี้คือห้องเรียนรู้ห้องนี้คือห้องทำเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านให้กับท่านได้ท่านต้องเรียนอย่างจริงจังนะครับเหมือนกับเราเรียนทั่วไปที่พ่อแม่ส่งให้เรียนนั่นแหละนะครับเรียนมาก็จบปริญญาตรีปริญญาโทก็เพื่อจะได้รับ รายได้สูงๆเหมือนกันครับนะตรงนี้เนี่ย รายได้ของท่านจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ของท่านที่มี นะครับนะถ้าท่านมีความรู้เยอะท่านก็จะมีรายได้เยอะนะครับแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้อื่นได้มากๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยท่านเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องสอนเอง นะครับมีตัวแทนมี dealer มาเนี่ยท่านก็พาเข้าระบบ นะครับเหมือนกับท่านเข้ามานี่แหละมาตามเส้นทางนี่แหละนะครับแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ในระบบเห็นไหมครับง่ายนะครับท่านสร้างได้ทั่วประเทศเลยนะครับหน่วยเรียนรู้ที่7ครับ เริ่มนะครับนั่นก็คือการเข้าระบบ นะเพื่อนำ sale page เนี่ยไปโปรโมทแชร์นะครับเบื้องต้นการขยายธุรกิจหลายๆคนถามผมว่า เมื่อสมัครแล้วเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงจะทำยังไงให้เกิดรายได้ครับก็เริ่มต้นง่ายๆครับก็เข้าระบบนะครับนะเอา sale page เนี่ยที่ระบบเนี่ยทำไว้ให้เราแล้วเนี่ยนะครับนะไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับ sale page ปกติท่านต้องเสียเงินเนี่ยหลายพันนะฮะ 5-6,000 บาทขึ้นไปแต่ ซิมปันสุขเนี่ยสร้าง sale page ให้เราฟรีๆเลยนำไป โปรโมทธุรกิจได้เลยเห็นไหมครับนะเข้าไปเอาอย่างไรนะครับนะวิธีเข้าไปเอา sale page เอาลิงก์ sale page นะเป็นเข้าไปวิธีเข้าไปเอาลิงก์ sale page เนี่ยทำอย่างไรเนี่ยในหน่วยเรียนรู้ที่7เนี่ยทำความเข้าใจครับเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ หน่วยเรียนรู้ที่8ก็คือการเข้าระบบ เช็คผังองค์กร นะครับเครือข่ายผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับของเราเนี่ย มีเท่าไหร่นะครับเนี่ยตอนใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ท่านเช็คเข้าไปก็มีแต่ท่านคนเดียวนะครับ <laughs> แล้วต่อไปท่านจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยท่านก็เช็คได้ นะครับหน่วยเรียนรู้ที่9ครับก็คือเป็นการเช็คค่าคอมมิชชั่น เราสามารถที่จะเช็คว่าผลประกอบการของเราเนี่ยวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เห็นไหมครับจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ทีนี้หน่วยเรียนรู้ที่10เนี่ยจะเป็นการสร้างเพจละ นะครับหลายคนสร้างเพจเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับผมสอนตั้งแต่ ขั้นพื้นฐานเลยเห็นไหมฮะวิธีการสร้างเพจ Facebook เห็นไหมฮะต้องแยกกันนะฮะระหว่างเพจ Facebook กับ sales page นะครับนะ sales page ก็คือเว็บไซต์หน้าเดียว นะครับนะเว็บไซต์หน้าเดียวเนี่ยแต่อันนี้คือเป็นเพจของ Facebook ที่เราจะนำเอา sales page ของเราเนี่ยไปโพสต์ เพื่อให้มันโลดแล่นบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับโอเควิธีการสร้างนะครับเข้ามาดูว่าสร้างเพจอย่างไรเห็นไหมครับท่านไม่ต้องไปเสียตังค์เสียเงินนะครับค่าคอร์สนะครับเป็นหลักพันหลักหมื่นครับเรียนฟรีครับนะหน่วยเรียนรู้ที่11ครับวิธีการสร้างโพสต์ และคอนเทนต์บนเพจ ด้วยมือถือเห็นไหมครับหลายๆคนบอกว่าโค้ชนะฮะคอมพิวเตอร์ไม่มีทำยังไงโอเคผมก็ทำฉบับมือถือให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเมื่อเราสร้างเพจแล้วแน่นอนนะครับมีแต่เพจเปล่าๆไม่ได้นะครับเราต้องมี คอนเทนต์มีโพสต์ของเราเนี่ยนะลงไปบนเพจเห็นไหมครับสร้างอย่างไรก็ดูเอาครับเปิดดูเรียนรู้เอานะครับนะทำนะครับหน่วยเรียนรู้ที่12ก็คือวิธีการสร้างโพสต์นะครับบนเพจ Facebook ด้วย คอมพิวเตอร์ สำหรับคนที่ มีคอมใช้คอมก็สร้างกับคอมก็ดูเอาว่าทำยังไงนะครับหน่วยเรียนรู้ที่13นะครับวิธีการสร้างเพจ Facebook นะครับ ด้วย มือถือ หน่วยเรียนรู้ที่13ครับอันนี้ก็คือการสร้างโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับด้วยมือถือเหมือนกันนะครับนะวิธีการสร้างโพสต์นะครับผมว่ามีเทคนิคนะครับอยู่ 2-3 ตัวด้วยกันนะครับผมก็ หน่วยเรียนรู้ที่13เนี่ยก็เป็นสร้างโพสต์เหมือนกันนะครับแต่สร้างโพสต์บน ด้วยมือถือครับ นะโอเคหน่วยเรียนรู้ที่14ครับตรงนี้แหละสำคัญละ นะครับนั่นก็คือ นะครับการใช้เงินทำงานแทนนะครับคิดแบบนักลงทุนครับนะเพราะแค่เราโพสต์เองเนี่ยบางครั้งมันอาจจะ ช้า นะครับนะหรือบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลา หรือบางครั้งถ้าเราโพสต์เองบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลาเพราะเราทำงานประจำถูกไหมครับนะฮะแต่ถ้าเราคิดแบบนักลงทุนใช้เงินทำงานแทนนะครับเหมือนผมเนี่ยผมยิง ad ครับ เห็นไหมแล้วผมก็นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านนะสามารถที่จะทำได้เหมือนกับผมด้วยเห็นไหมครับนะสอนนะครับการทำตลาดด้วยการยิง ad บน Facebook นะครับนะผมมีสอนไว้มีอยู่2วัตถุประสงค์นะก็คือหน่วยเรียนรู้ที่14เนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยหาแนวร่วมก่อนหาคนที่เข้ามาชมเพจเราเยอะๆก่อน นะครับไม่หวังผลลัพธ์อะไรนะเอาคนเข้ามาดูเพจเราเยอะก่อน นะครับก็เขาเรียกว่า สร้างวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เมื่อเพจของเราเนี่ยมีคนเข้ามาดูเยอะๆมีการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเพจร้างอ่ะเพราะเราเปิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันยังเหมือนกับว่าดูแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะครับก็ยิงแบบหาแนวร่วมไปก่อน นะครับเลือกวัตถุประสงค์แบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเมื่อเรามีคนมา แนวร่วมนะครับสักหลัก500หลักพันแล้วเราก็ค่อยปิดนะครับแล้วก็เปิด แคมเปญใหม่นะครับยิงใหม่ยิง ad ใหม่นะครับนะหน่วยเรียนรู้ที่15เนี่ยนะครับ สามารถที่จะยิงกับแอปมือถือได้เลยนะครับนะ ถ้าไม่มีคอมก็ไม่เป็นไรนะครับกับแอปมือถือนะครับ สอนนะครับผ่านมือถือเลยเลือกวัตถุประสงค์ ส่งข้อความละเนี่ยเราต้องการผลลัพธ์ละต้องการคนทักแชททัก Messenger มาหาเราละ นี่คือหน่วยเรียนรู้ที่15ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเห็นไหมที่สมัครเป็น dealer กับผมเนี่ยที่ทักแชทข้อความมาเนี่ยแหละผม ยิงนะครับ ad นะครับจากหน่วยเรียนรู้ที่15นี่แหละออกไปท่านจึงได้มาเจอผมนะครับเราได้รู้จักกันทุกวันนี้นะครับนะแล้วก็หน่วยเรียนรู้ที่16นะครับนั่นก็คือการใช้ เครื่องมือหรือใช้แอปอีกแอปหนึ่งก็คือ Business Suite ไว้จัดการ โฆษณาเพราะบางครั้งเราไปทำงานหรือเราไปเที่ยวเราไปไหนก็แล้วแต่เราไม่สะดวกที่จะเปิดคอมไงเราสามารถจะดูจากแอปนี้ได้นะครับหน่วยเรียนรู้ที่15เนี่ยนะครับยิง ad บนมือถือก็ใช้แอปเหมือนกันผ่านแอปเหมือนกันนะครับเข้าไปดูว่าทำอย่างไรนะครับหน่วยเรียนรู้ที่17ครับ นะอันนี้คือ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เพราะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีอาชีพประจำกันอยู่แล้วถูกไหมขายของส่วนตัวกันอยู่แล้วเข้ามาเนี่ยถูกไหมครับมีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะมี sale page นะครับผมเองเนี่ยก็ส่วนตัวผมเองผมก็ทำ sale page ไว้บริการขายอยู่เหมือนกันนะครับก็ปีหนึ่งก็ 2,950 บาทอันนี้คือสำหรับคนที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับในหน่วยเรียนรู้ที่ 17 18 19 20 นะครับนะอันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการ sale page แต่คนที่เป็น dealer ของซิมปันสุขของเราเนี่ยท่านไม่ต้องมีละ sale page นะเพราะซิมปันสุขเนี่ย ทำไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วฟรีด้วยไม่เสียเงินด้วยนะครับนะแต่ท่านแต่จะไปขายสินค้าส่วนตัวของท่านเนี่ยนะครับอันนี้ท่านต้องจ่ายเองนะต้องเสียเงินนอกแล้วนะครับเพื่อไปขายสินค้าของตัวเองไหมสรุปแล้วเนี่ยนะครับท่านเปิด dealer เข้ามา 1,000 บาท นะครับ1ได้ธุรกิจ โทรคมนาคม 2ได้เรียนรู้ การตลาดออนไลน์เทคนิคการยิง ad บน Facebook แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับเพราะโดยปกตินะครับแค่ท่านนะครับนะคอร์สออนไลน์ยิง ad เนี่ยสร้างเพจยิง ad เนี่ยเขาสอนกันเป็นหลักพัน 2,000 3,000 นะครับเขาสอนกันต้องเสียค่าคอร์สครับแต่ท่านมาเปิด dealer กับทีมของเราเนี่ยผมให้ฟรีครับไม่คิดค่าใช้จ่ายครับนะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเพราะท่านสามารถที่จะนำไป ต่อยอดกับธุรกิจส่วนตัวของท่านได้อีกด้วย นะครับโอเคนะครับนี่คือเป็น แนะแนวนะครับหรือปฐมนิเทศนะครับนะสำหรับ Basic ใหม่ที่เข้ามาในกลุ่มไลน์ นะครับแล้วต่อจากนี้ไปท่านก็ไปเข้ากลุ่มเฟซกลุ่มที่2กลุ่มนี้ที่ผมอธิบายอยู่นะครับแล้วก็เรียนทุกบทตั้งแต่บทที่1มาเลยนะครับช้าคือเร็วเร็วคือช้าไม่เข้าใจในบทไหนนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้บทเรียนก็ได้หรือ มาทักถามนะครับที่กลุ่มไลน์กลุ่มนี้กลุ่ม Basic ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมและทีมงานเนี่ยผู้นำของเราเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยกันตอบครับนะแลกเปลี่ยน ความรู้กันโอเคนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีสนุกกับการเรียนรู้แล้วก็สนุกกับการ ส่งความสุขซิมปันสุขได้ทุกวันครับสวัสดีครับ